นื้ออัปปาก้าด้วยนะครับเพื่อนๆ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับปฐมนามแห่งวัดสะพานสูง รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปี กล่องเดิมจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เนื้ออัปปาก้าครับ องค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้ามีโค้ดและหมายเลขนะครับเพื่อนๆ จะมีโค้ดและหมายเลข บล็อกรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นบล็อกแกะใหม่ด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะตีหนึ่งร้อยสามสิบปีนะครับ มีทั้งหมายเลขนะครับ และก็โค้ดนะครับ อยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้า เนื้อเหรียญอัปปาก้านะครับ จะมีขนาด สามคูณสี่เซนติเมตรครับ เหรียญข้าวหลามตัดอัปปาก้านะครับ ของรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปี ขนาด สามคูณสี่เซนติเมตรนะครับ นี้นะครับ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดอีกหนึ่งรายการนะครับ ที่น่าสะสมบูชามากๆนะครับ เพราะว่ามีจำนวนจัดสร้างที่ชัดเจนนะครับเพื่อนๆ รายการต่อมา